ปวดเอวด้านหลังมันปวดมากๆ ปวดจนทนไม่ไหวเลยนะฮะ ขานี่บวมเป่งเลย และมีอาการคันมากๆ ปัสสาวะหรือฉี่ของเรามีสีเหลืองเข้ม และมีฟองฟอดๆเยอะๆเลย ที่สำคัญครับ อ่อนเพลีย เหนื่อยง่าย อาการต่างๆเหล่านี้ ใช่เลยครับ คุณกำลังเป็นโรคไต เรารู้ไหมครับว่าปัจจุบันนะฮะ ประเทศไทยมีคนที่เป็นโรคไตมากถึง สิบเอ็ด ล้านคน และมีแนวโน้มที่จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆด้วย อันนี้คือจากสถิตินะครับ ในปีที่ผ่านมาเลยนะครับ นั่นคือทุกๆหนึ่งนาทีนะครับ จะมีคนเป็นโรคไตเฉลี่ย ยี่สิบสอง คนที่เพิ่มขึ้น ผ่านไปอีกหนึ่งนาทีมีเพิ่มอีก ยี่สิบสอง คน ทุกๆหนึ่งนาทีเนี่ยจะมีคนเสียชีวิตจากโรคไตหนึ่งคนทันที ต้องแบ่งอย่างนี้ครับว่าโรคไตมันมี ห้า ระยะ ระยะหนึ่ง ระยะสอง ระยะสาม ระยะสี่ ระยะห้า นะครับ ซึ่งระยะที่ต้องฟอกไตเนี่ยก็คือระยะสุดท้าย นั่นคือระยะห้านั่นเองนะครับ คนส่วนใหญ่ที่เป็นระยะหนึ่ง ระยะสอง ระยะสาม สาม เอ คุณจะยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญครับ เพราะคุณรู้สึกว่ายังไม่เป็นไร ยังไม่เป็นไร รอเสียหายก่อน แต่คุณรู้ไหมครับว่าถ้าวันนี้คุณต้องฟอกไต ค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องโดนมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับ อย่างที่หนึ่งครับ การฟอกไตหนึ่งครั้งจะมีค่าใช้จ่ายต่อครั้งเนี่ยประมาณ สองพัน บาท อาทิตย์หนึ่งจะต้องฟอก สองถึงสาม ครั้ง นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายเนี่ยประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน บาทต่อหนึ่งอาทิตย์ครับ นั่นหมายความว่าถ้าคูณหนึ่งเดือนครับ ค่าใช้จ่ายที่คุณจะต้องจ่ายประมาณนะฮะ หนึ่งหมื่นหกพัน บาท ถึง สองหมื่นสี่พัน บาทต่อเดือนครับ เป็นไงครับ แค่ฟอกไตนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเสียไปอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของเวลาครับ การฟอกไตหนึ่งครั้งจะต้องใช้เวลา สี่ ชั่วโมง คุณลองนึกภาพ สี่ ชั่วโมง นั่งเฉยๆ นั่งดูหนัง นั่งเบื่อๆ นึกออกไหมครับ เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีไหมครับ เอาเวลาออกไปเที่ยว ออกไปทำสิ่งต่างๆที่เราชอบดีไหมครับ แล้วนี่ยังไม่รวมถึงนะครับ คนที่เป็นโรคไต เรื่องของการกินอาหารก็ต้องระวัง น้ำตาลที่เราเคยกินแล้วเราชอบก็กินไม่ได้ แป้งก็ต้องจำกัด ผมเชื่อว่าความสุขในชีวิตของเราเนี่ยอาจจะลดลงไปครึ่งหนึ่งหรือเกินครึ่งเลยสำหรับบางคนถูกไหมฮะ เพราะต้องกินแต่อาหารที่แบบแทบไม่ปรุงเลย และต้องกินอย่างเงี้ยไปตลอดชีวิต ผมว่าแค่เนี้ยมันก็ตีเป็นมูลค่าเป็นหลายๆล้านบาทแล้วนะครับ สิ่งที่คุณจะต้องเสียไปกับการเป็นโรคไตถ้าคุณไม่ทำอะไร วันนี้ครับหลังจากคิดค้นและวิจัยงานพัฒนาตรงนี้มาหลายปีครับ เราเจอแล้วครับทุกท่านนะครับ วันนี้เราเจอผลิตภัณฑ์ที่จะสามารถช่วยชะลอการเสื่อมของไตได้ นั่นคือผลิตภัณฑ์ใหม่ของบริษัทเป็นเรือธงใหม่นั่นเอง นั่นคือผลิตภัณฑ์ Beta Life ครับ นวัตกรรมที่เราใช้นะครับ เราใช้นวัตกรรมที่จดสิทธิบัตรในนามของบริษัท Hopeful เท่านั้นนะครับ นวัตกรรมนี้มีแค่ที่เดียวในโลกที่ Hopeful นะครับ เครื่องหมายการค้าที่เราจดครับ ชื่อเครื่องหมายการค้าว่า RENERGY สาเหตุที่เราใช้ RENERGY เนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเหมือน Reboot Energy ของคุณ เป็นการ Reboot พลังงานของคุณให้กลับมากระปรี้กระเปร่า สดชื่นแล้วกลับมาใช้ชีวิตได้ปกตินะครับ สารสกัดสำคัญคือเห็ดหลินจือแดง ต้องย้ำแบบนี้ครับ เห็ดหลินจือแดงที่ใส่ในเบต้าไลฟ์เป็นสายพันธุ์พิเศษไม่เหมือนที่อื่นนะครับ ต้องบอกเลยเป็นลิขสิทธิ์เฉพาะเลย เพราะถ้าคุณไปซื้อเห็ดหลินจือทั่วไปตามท้องตลาดไม่ได้แบบนี้ครับ อีกตัวหนึ่งที่เราใช้คือกรดอัลฟาไลโปอิกครับจากบรอกโคลีนะฮะตัวนี้เนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับว่าเป็นสารสำคัญที่ช่วยบำรุงร่างกายและอวัยวะต่างๆของคุณได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะครับซึ่งหลังจากที่เราทำงานวิจัยเสร็จปุ๊บนะครับเราทำกับสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หลังจากนั้นครับเราจึงอยากรู้ครับว่ามันได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติมากขนาดไหน เราจึงส่งไปประกวดที่กรุงเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์ครับ วันนั้นเมื่อ สอง ปีที่แล้วเบต้าออยล์ได้เหรียญเงินกลับมา แต่วันนี้เบต้าไลฟ์ครับได้เหรียญทองกลับมาครับทุกคน ซึ่งถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทโฮปฟูลมากๆเลยนะครับ วันนี้เบต้าไลฟ์ของบริษัทโฮปฟูลนะครับสามารถช่วยคุณได้ก่อนคุณจะต้องฟอกไต ผมเล่าไปแล้วนะครับความน่ากลัวของการฟอกไตต่างๆ วันนี้คุณเริ่มต้นได้ครับ ว่าคุณสามารถดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้ หรือปล่อยให้ไตคุณเสื่อมไปเรื่อยๆ แล้วคุณไปเจอกันที่โรงพยาบาล ต้องฟอกไตต้องเจาะคอนั่นเอง คุณสามารถเลือกได้ครับ วิธีการทานก็แสนจะง่ายมากนะครับ เพียงทานหลังอาหารเช้าวันละ สอง แคปซูล คุณไม่ต้องเชื่อเรื่องรางวัลเหรียญทองเลยนะฮะไม่ต้องเชื่องานวิจัยที่ผมพูด ไม่ต้องเชื่อรีวิวคนไหนที่มาเล่าให้คุณฟังครับ แต่วันนี้ครับคุณสามารถเชื่อตัวเอง พิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองครับ BetaLife คือคำตอบและความหวังใหม่ของคนเป็นโรคไตครับ